ที่แฟนๆก็ให้ความสนใจมากเหมือนกันนะคะสำหรับคู่ของคุณนิกกี้ณฉัตรแล้วก็น้องก้อยอรัชพรค่ะ คือก็ต้องเล่าย้อนก่อน คือก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะคู่รักคู่นี้เนี่ยกำลังที่จะแบบมีปัญหาหรือเปล่าละหองละแหงกันอยู่ไหมนะคะจนรุ่นพี่คนสนิทอย่างคุณตุ๊กกี้ค่ะ ก็ได้ไปคอมเมนต์ confirm ว่าเนี่ยจริงๆอะทั้งคู่เขาแค่งอนกันนะคะ แต่ไม่ได้เลิกรากันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ 15 มีนาเนาะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ตุ๊กกี้ 44 แล้วนะคะเขาก็ได้เชิญแบบโอ้โห เพื่อนพ้องในวงการที่สนิทนะคะ ทุกคนค่ะมาร่วมงานด้วยค่ะ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่เขาก็เหมือนแบบให้แบบออกมาพูดถึงความในใจนะ แต่สำหรับคุณนิกกี้เนี่ยคือเหมือนออกมาอวยพรยังไงไม่รู้ให้เหมือนงอน้องก้อย <laughs> ชอบตรงนี้นะคะทุกคนนี่เลย
ก็ หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ หยิบมือถือขึ้นไปถ่ายได้เลยนะครับถ่ายกันเยอะๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมรัก รองจากแม่ผมละ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับแล้วก็ผมก็ พูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากนะครับแล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับก็ฝากถ่ายไว้นะครับอยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ
คุณพูดถึงคุณตุ๊กกี้หรืออะไร
ผมพูดถึงแฟนผมครับ ฝากแท็ก TikTok ไปหาเขาด้วยนะครับบอกว่าผมคิดถึงนะครับ ครับ
เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นความในใจนะคะของคุณนิกกี้ที่มีต่อน้องก้อยนะเอาจริงๆพอเราฟังเราก็รู้สึกว่าแบบ กลับมาเถอะกลับมาคุยกันนะคะทุกคนค่ะเพราะจริงๆเราก็อยู่กับเขาคู่เนี้ยมาตั้งแต่ day one แล้วอะ day one ก่อนหน้านั้นอีกที่เขาจะคบหากันแล้วก็แบบเป็นคู่ที่เราเองก็ทั้งเชียร์ทั้ง support แล้วก็โหรายงานข่าวกันมาโดยตลอดนะคะทุกคนค่ะก็เรียกว่าเป็นความในใจอย่างที่บอกกันไปค่ะก็กลับมาเถอะรักมากรองจากคุณแม่เลยนะคะทุกคนค่ะก็เอ็นดูเห็นใจนะคือเขาอยู่บ้านด้วยกันไงพอเรากลับบ้านไปแล้วเราไม่เจออ่ะเราก็รู้สึกเอ๊ะเหมือนขาดอะไรไปหรือเปล่านะคะอ่ะคราวนี้พอคุณนิกกี้พูดจบอะไรเสร็จปุ๊บค่ะน้องก้อยเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวเบาๆนะคะทุกคนค่ะผ่าน IG Story ค่ะก็มีการโพสต์ภาพนะคะเป็นแก้วกระดาษที่มีรูปผู้หญิงกำลังดูดน้ำนะจ๊ะแล้วก็เขียนคำว่าก้อยลงไปนะคะรวมไปถึงต่อมาเนี่ยได้มีการเป็นโพสต์นะคะเป็นภาพของน้องหมานะจ๊ะแล้วก็มีข้อความว่า Good morning ด้วย ก็ไม่รู้สิว่าหลังจากที่แบบว่าได้ฟังแบบ พี่นิกกี้แล้วน้องก้อยจะแบบเอ๊ใจอ่อนใดๆไหมหรือว่ายังไงนะคะทุกคนค่ะแต่ก็อย่างที่บอกกันไปแหละว่าแบบโอเคถ้าสมมติว่าในกรณีนี้คุณนิกกี้แบบอาจจะแบบเป็นคนผิดนะคะก็อยากให้ขอโทษกันไปนะคะปรับปรุงตัวรวมไปถึงต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่ทำแบบกฎเหล็กแบบไม่จะไม่เหมือนแบบว่า ไม่ละเมิดกฎอะไรที่แต่ละคู่เขามีให้กัน อย่างเวลาเราแบบมันจะมีกฎเหล็กเนาะสมมติว่าอย่างของทันเนี้ยสมมติห้ามมีคนอื่น ถ้ามีคนอื่นปุ๊บตัดโชะเลยนะ คือเลิกเลยนะทุกคน อย่างนี้มันก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่เขาเหมือนตั้งกฎอะไรกันไว้อย่างของแต้วมีไหมคู่แต้ว แต้ <laughs> วบอกว่า
แต่หมอกำลังคิด
คิดหนักคิดหนัก คือแบบอย่างบางคู่เนาะก็แล้วแต่บางคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกกันไป ก็มาคุยกันใหม่กลับมาคุยกันนะคะ เพราะจริงๆคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โหแฟนๆนี่ก็คือรักมากจริงๆนะแล้วเขาก็น่ารักมากเวลาเขาอยู่ด้วยกันนะคะอ่ะผิดก็ปรับปรุงตัวได้ส่วนน้องก้อยก็อยากให้โอกาสพี่นิกกี้เนาะตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณนิกกี้จะง้อสำเร็จไหม ใดๆ
Okay.
รวมไปถึงจริงๆอ่ะถ้าเป็นพี่นะ ไปที่บ้านเลย เอาจริงๆ ถ้าเป็นพี่นะ พี่จะหอบความจริงใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มีทั้งหมดในชีวิตแบบ พี่จะไปพูดกับน้องก้อยเลยว่าชีวิตนี้พี่ขาดน้องก้อยไม่ได้
เออ
นี่พูดจริง ๆ น้องก้อยเท่านั้น <laughs> นี่พูดให้พูดแทนให้คุณนิกกี้ไปแล้วแบบว่าคือก้อยคือที่สุดของชีวิตพี่แล้วพี่ขาดก้อยไม่ได้แค่นั้นละพี่ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันเป็นน้องก้อยฉันก็แบบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือคำพูดการกระทำก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็หลังจากนี้นะคะ ใครพูดอะไร สัญญาอะไรไว้ ขอให้ทำตามสิ่งนั้นเนาะก็ขอให้ง้อให้ได้สำเร็จนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาถ่ายรูปคลิปครับอะไรด้วยกันนะ เราก็อยากเห็นเนาะก็ cheer up support ทั้งคู่ค่ะ